ครับผม
เอ้ยมึงจะจ่ายกูจริงเหรอ240,000เนี่ยฮะ
จ่ายครับผมมีตังค์ครับห้าวินเท่าไหร่อ่ะ
มาดิ 60,000กูปลดหนี้ให้เลยแต่ถ้ามึงแพ้มึงจ่ายกูนะ120,000
โอเค ได้
5 วินมา
แค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยทำไมปั๊มยาไม่ลงเลยวะ อันนี้กูพลาดอันนี้กูพลาด ก็อยากรู้ว่าถ้ามันแพ้มันจะทำไง มาดิมาดิ แล้วบอกเกลียดพวกวิ่งหนีไอสัตว์มันใช้ก่อน ถ้ามันไม่ใช้กูจะไม่ใช้เลยเมื่อกี้
โอ้อย่างวาร์ปอ่ะ วันนี้ไม่เอาเลยพี่วันนี้ไม่นับเลยวันนี้อย่างวาร์ปเลย
ได้ อ่ะมึงก็ดูเอาแล้วกันอ่ะมึงก็ดูเอา ไอสัตว์บอกกูแพ้ไม่เป็นไอควายวาพี่อะไรกูไม่ได้กด spacebar เลยกูอ่ะไม่ใช่สายเล่นลำอยู่แล้วอาวุธอ่ะเฮีย โอ้ยเฮียมีบล็อกด้วยไอสัตว์ เท่าไหร่4-3ป่ะ
โอ้อย่างล้ำอ่ะ
วาเปล่า อันนี้วาเปล่า
วาร์ปครับจะดูไหมล่ะพี่ดูไหมล่ะโคตรวาร์ปอ่ะอันเนี้ยผมกระตุกด้วย
มึงก็วาร์ปไอสัตว์มึงก็วาร์ปกูยังไม่บ่นเลย มึงก็วาร์ปกูยังไม่บ่นเลย
โอ้
มึงก็วาร์ปกูยังไม่บ่นเลย
โอเค120,000ก็120,000แค่นั้นแหละ
แกปะล่ะ ให้แก้ 120,000เอาไหม5
<coughs>
win เอาปะ
โอ้240,000นะครับถ้างั้นน่ะ
เอาปะล่ะจะแก้ไหมล่ะอยู่ที่ใจของเนี่ย
ได้ครับ
ไปดิ ฮึบฮึบ ฮึบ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  ฮึบ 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 มึงดูมันเล่นมึงดูมันเล่นมึงดูมันเล่น ไม่นับนะ
อ้าวไม่นับได้ไงครับเนี่ย
เข้ามุม ไม่นับนะ
น่ะ1-1เดี๋ยวพี่
1-0
1-1เนี่ย
1-0ไม่นับนะเพราะว่าจริงๆมึงตายนานแล้วด้วย
ไม่เกี่ยวเลย1-1ดิพี่โอ้เห็นไหมได้
เกี่ยว มันจะไปเกี่ยวได้ไงกูเรียกมึงกูวิ่งหนีเข้าปั๊มยาเข้ามุมไหมกูจะตายอ่ะมึงเล่นน่าเกลียดอ่ะ
ได้ได้1-0ก็1-0ได้ นั่นแหละ
เบื่อว่ะ
ได้
โอ้ย3-0จะตายแล้วน่ะคุณดูทรงน่ะวิ่งหนีน่ะ อุ้ยยัดแม่แทงพลาดไอ้สัตว์ 4-0ช่วงนี้ฝีมือตกหรือเปล่าปากหลามอะ ซ้อมแต่ต่อยอะเปล่าเนี่ย
ซ้อมแต่คอนครับผม
กูโดน
แค่นั้นแหละ
แค่นั้นเลย 4-1
ครับผม
เอ้ยมึงจะจ่ายกูจริงเหรอ 240,000 เนี่ยฮะ
ได้ครับผมมีตังค์ครับ
นี่อ่ะ นี่อ่ะ นี่อ่ะฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ อุ้ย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 แม่งปาดกูแม่งปาดกู นี่อ่ะ นี่อ่ะจบนะ
แค่นั้นแหละ 240,000
5-1 แก้เปล่า
แก้ได้ไหมล่ะครับ480,000อ่ะ
เอ้ยมึงเล่นทบอย่างงี้พี่ว่ามันแปลกๆว่ะน้อง
ไม่แปลกพี่ผมไม่ตั้งใจผมมีอยู่700,000กว่าแค่นั้นแหละ
ใช่หรอ
ใช่ครับผม
จะดีหรอ
ดีครับ
เออโดนอีกเองจะไม่มีเอาไว้เล่น story นะ
โอ้มีผมเหลือผมหาวันเดียวก็ได้ละแค่นั้นแหละ
ใช่เปล่า เอาพี่ให้แก้100,000พี่แก้100,000ตอนนี้ติดเท่าไหร่240,000ใช่ไหม ตอนนี้ติดเท่าไหร่240,000ใช่ไหม
ครับผม
พี่ให้แก้100,000อ่ะ
ไม่ผมแก้240,000เลย
เอาแก้240,000ไม่แก้พอแล้วไอ้เหี้ยปล่อยแค้นดีกว่าเอาตังค์ดีกว่า
โอ้ดูดิดูดิได้240,000กับ240,000โอเค
เออกูเอาจริงด้วยแค่นั้นแหละ
เข้ามือเลยไปเอาตังค์เลยไหมล่ะ
ได้เอาเลย
ครับผม
ไอ้กระจอก
รถมันก็ยังไม่มีเลย
เฮ้ยตั้ม
ว่าเออ
ไอ้กุ้งติดกู240,000เหี้ย
โอ้สังกัดป้าหวาน
อ้าว ไงเป็นงั้นอ่ะ
กูเคลียร์หนี้ให้มึงหมดแล้วด้วย
เคลียร์อะไรยังไม่เคลียร์เลย
อ้าวไอ้กุ้ง
ไม่เคลียร์อะไรเคลียร์แล้วนี่กูหักลบแล้วนะ
ไงเป็นงั้นอ่ะกุ้ง
หักลบเหลือ240,000ไง
เปิดมาอีกทีกูพยายาม
โอเคครับ
นี่เหรอสังกัดป้าหวานสารฝันโอ้โห
ใครแหลมว่าเดี๋ยวคนแบนแม่งหรอก
มันจ่ายไหมนะมันจ่ายจริงหรือเปล่า
มึงเชื่อไหมปากหลามอ่ะปากหลามมันโดนกูรอบแรกมันโดนกู5-3รอบต่อไปโดนกู5-1
ใจจริงครับ ไม่เขาโอ้โหพี่ให้ผมพูดไหมล่ะที่พี่ป๊อกมาผมมาแพ้พี่หน่อยนะแพ้พี่หน่อย
โป๊กอะไร
เอ้าโอ้ย
นะ
นี่โป๊ก
โอ้
โอ้โห
อะไรโป๊กอะไรนี่เดี๋ยวกูเปิดให้เด็กดูด้วยเลยโป๊กอะไรไม่มีนะ
พี่ป๊อกมาผมเลยเนี่ย พี่เอาทีใครไม่รู้ป๊อกมาผมมาแพ้พี่หน่อยนะพี่ดูไหมล่ะ
ไม่มีนะ
ใคร
ไม่มีนะ
ใครจะไปช่วยมึงบ้าปะเนี่ย
นั่นแหละ
แพ้ไม่พอโกหกอีกพี่กุ้ง
เฮีย เขาปิด OBS ด้วยอ่ะเขาปิด
สังกัดป้าหวานทำงี้เหรอ
OBS แล้วเขาก็โป๊กอะบอกแพ้พี่หน่อยนะพี่ไอ้นี่
โอ้โหเฮียบอกกูโป๊กโคตรซุยอ่ะ
พี่ขายหน้าไอ้ตั้มแล้วก็เด็กๆมันโอ้โหพี่ดู
โคตรซุยอ่ะ โคตรซุยอ่ะโคตรอ้างอ่ะไอ้
เฮีย
แล้วก็มา
เฮีย
ฟ้องเพื่อ
ด่าผมอย่างนี้อ่ะดูดิ
ไอ้เหี้ยแพ้ไม่ได้
ไม่รู้ว่าจ่ายกูด้วยแค่นั้นแหละ
แล้วจะมาเอาตังค์จริงด้วยอ่ะ
เดี๋ยวกูเข้าไปเอากูเอาจริงกูไม่รู้กูเอาจริง